เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติ ในการอบรมจิตคือ สมาธิภาวนา สมาธิ แปลว่าความตั้งมั่น ความตั้งมั่นของจิต มีอยู่สามระยะด้วยกัน คือหนึ่ง เมื่อเราได้บทภาวนาบทใดบทหนึ่ง จะเป็นบทในการเพ่ง หรือบทในการพิจารณาก็ตาม บทในการเพ่งนึกถึงเช่นพุทโธพุทโธเป็นต้น หรือบทในการพิจารณาเช่นพิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาเป็นต้น บทใดบทหนึ่งเมื่อภาวนาไปท่องไปนึกไปมีสติคุมที่ใจนึกไป จิตเกิดสงบขึ้น ชั่วขณะหนึ่ง ไม่นานนักพอรู้สึก อันนี้เรียกว่าคณิกะสมาธิ คือสมาธิที่เกิดขึ้น ความสงบที่เกิดขึ้นเพียงชั่วขณะ สอง เมื่อคณิกะสมาธิเคยเกิดขึ้นกับจิตแล้ว ฝึกอารมณ์ จำได้ในความสงบนั้น ให้มั่นคงยิ่งขึ้นและเกิดขึ้นบ่อยๆจนสมาธิเกิดขึ้นอีกและอยู่ได้นานกว่า เรียกว่าอุปจารสมาธิ คือสมาธิที่เฉียดเข้า เฉียดอัปปนาหรือเฉียดเข้าถึงความแน่วแน่ เกิดขึ้นกับจิตเป็นพักๆและความพิเศษของอัปปนาสมาธิ เป็นต้นว่าอาจจะมีแสงสว่าง ปรากฏขึ้นกับจิตของตน เหมือนกับกลางวันที่สายตาเรามองเห็นสิ่งต่างๆหรืออาจจะเห็นสิ่งที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะได้เห็น อย่างหนึ่งอย่างใด อาจจะเกิดขึ้นได้กับอุปจารสมาธิ แต่สิ่งใดที่เกิดขึ้นในสิ่งนั้นเป็นส่วนภายนอก ก็ให้รู้ว่านี่เป็นแต่เพียงอารมณ์ไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา ดูไว้ที่จิต เพราะสิ่งที่เห็นนั้นไปจากจิต เมื่อต้องการรักษาอารมณ์ของสมาธิก็ต้องดูที่จิต เมื่อมีสติดูอยู่กับจิตสติอยู่กับจิตจิตก็สงบได้นาน ถ้าเพลินไปไปมองภาพที่เห็น มองออกไปข้างนอกส่องข้างนอก ก็จะค่อยๆเสื่อมไปและหายไปหมดไป คือจิตหลีลง หรือค่อยๆมัวลงนั่นเองเพราะว่าตอนนี้สติไม่ได้คุมจิต เพราะจิตที่จะสงบ ทุกระดับต้องมีสติคุม ถ้าไม่มีสติคุม จิตก็สงบตั้งมั่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อสติคุมแล้วจิตสงบเป็นอุปจาระแล้ว กลับเอาจิตไปดูสิ่งอื่น จิตจึงขาดผู้ควบคุม จึงค่อยๆหลีลงหรือมัวลง และจนหายไป ทางที่ถูก จึงต้องดูอยู่ที่จิต ตั้งมั่นอยู่ที่จิต ภาพที่รู้ที่เห็นเพียงสักว่ารู้ ให้พิจารณารู้ได้ว่าสิ่งเหล่านั้นไม่ใช่บุคคลตัวตนเราเขา ดูอยู่ที่จิต เพื่อคุมสติของตนให้อยู่ได้นานๆสมาธิที่เกิดขึ้นอยู่กับจิตได้นั้นเป็นการอบรมจิตอย่างประเสริฐ คือทำให้ความสงบราบคาบ จากอารมณ์ทั้งปวงอื่นๆภายนอกที่เคยวุ่นวายหรือเดียวคิดนู่นคิดนี่ต่างๆพอจิตรวมลงวูบลงสงบลง เป็นหนึ่งลง ชั่วพักหนึ่งขณะหนึ่ง สิ่งอื่นๆต่างๆย่อมเงียบหายไป เหลือจากความเด่นชัดไว้ถึงความสงบเหมือนกับว่ามีพายุพัดมา ปะทะต้นไม้ใบไม้กิ่งไม้และสิ่งต่างๆเสียงดัง ด้วยเสียงต่างๆพอพายุลมพัดหมดลงกิ่งไม้ใบไม้นิ่งสงบเงียบ ฉันใด จิตที่เป็นสมาธิลงวูบลงไปแล้ว ความสงบเกิดขึ้นณที่นั้น สิ่งอื่นๆที่เคยคิดเรื่องราวต่างๆก็หมดไปหายไปรวมลงอยู่ในที่เดียว แม้ก่อนจิตสงบนั้น ถึงจะมีสรีระร่างกายของเราส่วนใดเจ็บปวดเมื่อย เหน็บชา อย่างหนึ่งอย่างใดก็ตามเมื่อจิตสงบแล้ว สิ่งเหล่านั้นก็สงบไปด้วยเมื่อยก็สงบลงด้วยเหน็บชาก็สงบลงด้วย ทุกสิ่งทุกอย่างเมื่อจิตผ่องแผ้ว กายก็เบาและผ่องแผ้ว เมื่อจิตผ่องแผ้ว ทำอยู่อย่างนี้มากๆสะสมไว้มากๆทำไว้บ่อยๆก็จะค่อยๆเกิดภูมิคือปัญญาเพราะสมาธิทำให้เกิดปัญญา หรือจะฝึกฝนอบรมจิตของตน ให้สงบยิ่งขึ้นมากยิ่งขึ้น ให้ลึกลงไปฝ่านั้นจนหมดความรู้สึกกาย รู้แต่จิตอย่างเดียวซึ่งเรียกว่าอัปปนาสมาธิ อัปปนาสมาธิคือความจิตแน่วแน่ เป็นหนึ่ง บุคคลผู้ที่ทำให้จิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิแล้ว เหมือนกับว่า ปลด ภาระทางกาย ให้หมดไป เหลือสภาพของจิตเป็นหนึ่ง แต่เมื่อจิตคลายจากสมาธิระดับนี้แล้ว ก็ค่อยๆจะรู้สึกตัว แล้วก็กลับสู่สภาพเดิมไม่ได้ไปไหน จิตที่จะเข้าอัปปนาสมาธินี้ หัวข้อต่อระหว่างอุปจาระกับอัปปนา จึงเป็นภาระของผู้บำเพ็ญที่จะต้องมีสติสมบูรณ์ คือกำลังจะปล่อยวางส่วนหนึ่งและเข้าอีกส่วนหนึ่ง ความเบาความประณีต ในช่วงที่พบเห็นของใหม่ คือค่อยๆลืมกายเป็นสิ่งที่ประณีต ต้องมีสติมั่นคง ที่ว่าต้องมีสติมั่นคงนั้นคือถ้าหากว่าสติไม่มั่นคงก็จะถอยกลับ ออกไปตามเดิม จิตเข้าสู่อัปปนาสมาธิไม่ได้ เว้นแต่บางคนที่ภาวนาไป จิตสงบวูบลงดิ่งลงสู่อัปปนาสมาธิทีเดียว จนลืมตัว เป็นเวลานานๆเป็นคืนเป็นวัน อย่างนี้ก็มี <coughs> อย่างไรก็ตาม สมาธิทั้งสามประการคือคณิกะสมาธิสงบชั่วครู่ อุปจารสมาธิสงบเป็นพักๆและอัปปนาสมาธิสงบตามกำลังของสมาธิ ทั้งสามประการนี้เป็นเครื่องอบรมจิต สมาธิเมื่อเกิดขึ้นกับจิต ย่อมปราบปรามอกุศลที่คอยครอบงำจิตใจได้แก่นิวรณ์ทั้งห้า สมาธิเกิดขึ้น นิวรณ์คือกามฉันท์ความพอใจรักใคร่ในรูป พยาบาทความโกรธความคิดร้ายต่อผู้อื่น ถีนมิทะความท้อถอยหงุดความท้อถอยเบื่อหน่ายอิจฉาระอาใจง่วงเหงาหาวนอนเมื่อยล้า อุทธัจจะกุกุจจะความฟุ้งซ่านความรำคาญความหงุดหงิด วิจิกิจฉาความลังเลสงสัยไม่แน่เป็นหนึ่งไปได้เหล่านี้หายหมด ความขุ่นของทางด้านจิตใจความมัวหมองทางด้านจิตใจ สิ่งเหล่านี้หายไปหมดเมื่อจิตเป็นสมาธิ เพราะฉะนั้น นิวรณ์ คือธรรมที่เป็นอกุศลคอยขวางทางจิต จึงเป็นศัตรูกับสมาธิ สมาธิ การทำสมาธิจึงต้องปราบนิวรณ์ ปราบความไม่สงบที่ทำให้ใจเศร้าหมองด้วยประการต่างๆจิตที่ถูกนิวรณ์ครอบงำข้อใดข้อหนึ่งแล้วขาดความเป็นกลาง ย่อมเป็นอคติคือเอียงไปตามอารมณ์นั้น เช่นพยาบาทก็เกิดขึ้นก็ หนักไปทางความโกรธเป็นต้น หรือถีนมิทะเกิดขึ้นก็หนักไปทางง่วงเหงาหาวนอนจิตไม่ผ่องแผ้วไม่แช่มชื่นไม่เบิกบาน ท้อถอยเบื่อหน่าย ผู้บำเพ็ญสมาธิจึงต้องระวังอารมณ์เรื่องนี้อย่าให้เกิดขึ้น พยายามประคองใจไว้ด้วยความมีสติถ้าสติถึงสติพอที่อยู่กับจิตนั้น สตินั่นเองจะเป็นตัวกัน ไม่ให้อารมณ์เหล่านี้ครอบงำจิตใจ เช่นความง่วงจะเกิดขึ้นถ้ามีสติสมบูรณ์จิตก็ตื่น เพราะ พุทธภาษิตที่มีว่า สติโลกัสมิชาคโร สติเป็นธรรมเครื่องตื่นอยู่ในโลก ถ้าสติมีอยู่ในจิตสมบูรณ์ จิตจะตื่นอยู่เสมอ ถ้าตัวสตินี้อ่อน ไม่เพียงพอ นิวรณ์อาจจะครอบงำได้ เพราะฉะนั้นสติเป็นธรรมะที่สำคัญ ที่ท่านสอนเวลาภาวนาว่าพุทโธพุทโธให้มีสติ นึกว่าพุทก็รู้นึกว่าโธก็รู้ด้วยความคำว่ารู้ในความว่ามีสติรู้อยู่เสมอ สิ่งอื่นๆก็เข้ามาแทรกจิตใจไม่ได้การทำสมาธิทำอย่างไรจึงจะให้สงบที่เรียกว่าง่ายที่สุด ก่อนอื่นก็ต้องพูดถึงเรื่องศีลก่อน เราต้องรักษาศีลให้เกิดความอิ่มใจความสุขใจที่เกิดจากศีล ศีลย่อมกำจัดความวิปริตความวุ่นวายต่างๆหรือความลังเลสงสัยบางสิ่งบางประการ ความวิปฏิสารต่างๆของจิตให้หมดไป เมื่อสิ่งเหล่านั้นหมดไปแล้ว เกิดปิติขึ้นเช่น เราพิจารณาตนเองว่าเรารักษาศีลห้าได้สมบูรณ์ ตลอดทั้งสัปดาห์ตลอดทั้งเดือนตลอดทั้งปี ศีลของเรามั่นคง ศีลของเราสะอาด ศีลของเราบริสุทธิ์ ศีลของเราผ่องแผ้วทุกๆสิกขาบท เมื่อนึกได้อย่างนี้ เป็นปิติทำให้ปิติเกิดขึ้น เกิดความอิ่มใจ เกิดความสุขใจ แต่ความอิ่มใจความสุขใจที่เกิดจากข้อปฏิบัติในการรักษาศีลได้ดีนั้น อย่าหยุดอยู่เพียงเท่านั้น พึงตั้งอารมณ์ ทำสมาธิให้เกิดขึ้นเพราะปิตินั้นก็เป็นองค์ของสมาธิองค์ของฌานด้วย เมื่อจิตมีสติแล้วก็มีกำไร หรือ ทำให้เกิดความสงบง่ายขึ้น ไม่เหมือนจิตที่ไม่มีปิติ ก็เป็นจิตที่เหี่ยวแห้ง ถ้าจิตที่เหี่ยวแห้ง ไม่มีปิติทำสมาธิได้ยาก จิตต้องมีปิติจึงจะทำสมาธิได้ง่าย จิตที่มีจิตปิติก็คือต้องมีคุณงามความดี โดยใจความก็มีทานมีศีลมีธรรม ที่ได้บำเพ็ญมาด้วยความดีแล้วจะทำให้จิตเกิดความสงบง่าย เวลาภาวนา ที่จะทำให้เกิดความง่ายในการภาวนา ก็ต้องมีสติมั่นคง สมมติว่าเราภาวนาว่าพุทโธ ภาวนาพุทโธนั้น อาจจะใช้ได้สอง ขอแนะนำสองลักษณะ ลักษณะหนึ่งคู่กันไปกับลมหายใจเข้าออก ดังที่เคยทราบกันดีอยู่แล้ว หายใจเข้าพุทหายใจออกโธเป็นต้น จนฝ่าลมหายใจเข้าออกจะประณีต เบาลง เวลาลมหายใจออกเข้าออกประณีตเบาลงจะเกิดความรู้สึกขึ้นที่จิต จิตย่อมเบาขึ้น และค่อยๆมีสุขมีปิติมีสุขเกิดขึ้นอยู่กับจิต หมายความว่าอารมณ์สมาธิเริ่มเกิดขึ้น อีกประการหนึ่ง เวลาภาวนาพุทโธไม่ต้องกำหนดลมหายใจ นึกอยู่ในใจว่าพุทโธพุทโธ ในข้อนี้ท่านสอนให้หาใจก่อนใจอยู่ตรงไหน ใจของเราคือความคิด จิตกับใจในที่นี้หมายความว่าพูดอันเดียวกัน ความนึกความคิด ความนึกความคิดเป็นจิตเป็นใจของเรา เวลาเรานึกว่าพุทธ ตรงไหนเป็นผู้นึกตรงนั้นเป็นใจหรือเป็นจิต นึกว่าโธ ตรงนั้นเป็นจิตหรือเป็นใจของตน พึงมีสติคุมผู้นึกที่ว่าพุทธว่าโธว่าพุทธว่าโธนั้น ถ้าใจเห็นได้ง่ายเห็นให้ชัดๆก็คือลองกั้นใจ ไว้สักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ลองนึกว่าพุทธ ดูว่าตรงไหนเป็นผู้ว่านึก แล้วว่าโธดูว่าตรงไหนเป็นผู้ว่าโธ จำได้แล้วนึกว่าอยู่ตรงนั้นไม่ต้องกั้นใจต่อไป นึกว่าพุทโธตามลำดับ ตามปกติ ไม่ให้อึดอัด หรือไม่ให้แรงเกินไปพยายามที่จะทำให้เบาที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยมีสติคุมไว้ และจิตที่ถูกสติคุมไว้ที่นึกว่าพุทโธนั้นจะค่อยเบาๆขึ้น แล้วก็ลึกขึ้น จนกระทั่งอยู่นิ่งขึ้น คือไม่ต้องว่าพุทโธก็นิ่งขึ้นโดยมีสติรู้ จิตก็จะสงบขึ้น อย่างใดอย่างหนึ่งก็ตามแล้วแต่ อัธยาศัยหรือจริตของตนที่เห็นว่าสะดวก ข้อสำคัญคือทำให้จิตสงบหรือจะพิจารณา ดังได้กล่าวมาแล้วเบื้องต้นว่าเกสาโลมานะขาทันตาก็ได้ ฝึกดูอย่างนี้ถ้ามีสติสมบูรณ์ เมื่อไหร่ ใจเป็นกลางความสงบก็จะเกิดขึ้น อย่างไรก็ดี ความเป็นผู้ที่มีความฉลาด หาอุบายให้สติ เข้ากำหนด จิตที่นึกว่าพุทโธพุทโธนั้นแยบคายมากเพียงใด ความสงบก็จะเร็วขึ้น ถ้าไม่มีสติปัญญา พิจารณาโดยแยบคาย ปล่อยตามอารมณ์ธรรมดา ยิ่งมีสติไม่มั่นคง ภาวนาก็เกิดความสงบได้ยาก จึงรวมความว่า ผู้ภาวนามีศีล มีความตั้งใจ มีจิตมั่นคงมีสติ มีปัญญาคอยแก้ไข แล้วก็เพ่งดูจิตของตนที่นึกว่าพุทธว่าโธว่าพุทธว่าโธด้วยความมีสติ เวลาจิตเบาขึ้นก็ปล่อยให้เขาเบาไปไม่ต้องไปขืนไว้ เพียงจะดูรู้ว่าเขาเบาแล้วอยู่อย่างไร ดูไว้เฉยๆเขาจะเบาจนหยุด ก็ดูรู้อยู่ที่เขาหยุด ไม่ต้องว่าพุทโธหรือไม่ต้องว่าคำภาวนาก็ได้ ดูนิ่งๆดูเฉยๆตอนนั้นกายของเราจะนิ่งมาก นิ่งเป็นพิเศษ สมาธิก็เกิดขึ้นกับจิตของตน นานบ้างไม่นานบ้างแล้วแต่สติปัญญาที่จะรักษาไว้ที่จะประคองไว้ สมาธิเกิดขึ้นแล้วทำให้บ่อยๆทำให้มากๆจนเกิดภูมิธรรมคือปัญญา ซึ่งจะก้าวไปอีกข้อหนึ่ง อันเป็นเรื่องของวิปัสสนา ที่จะเป็นตัวตัดกิเลสดับทุกข์ทั้งปวง ให้ขาดสิ้นไปได้สมาธิ เป็นแต่เพียงข่มไว้ คุมไว้ ไม่ให้กิเลสคือนิวรณ์ กำเริบเสบสารทำลายล้างจิตใจ จิตใจสงบย่อมมีกำลังย่อมมีปัญญา ย่อมมีความสามารถเพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ทรงชักชวนให้บำเพ็ญสมาธิภาวนาให้มากๆก่อนแล้วจึงเจริญปัญญาดังนั้นต่อนนี้ไป ทรงตั้งใจภาวนาดังได้กล่าวมาแล้ว เพื่ออบรมจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป